ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับวัตถุอันตรายทางการเกษตรก็ต้องได้รับการตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ1ครั้งด้วยนะคะ ว่ามีสารพิษตกค้างในร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะคะ แล้วก็ให้เก็บเอกสารที่เราตรวจสุขภาพร่างกายของเราไว้ด้วยนะคะ กรณีเนี่ยมีบุคคลภายนอกเข้ามาในบริเวณที่ผลิตควรมีมาตรการป้องกันการปนเปื้อนสู่ผลิตผลหรือพืชสมุนไพรของเราด้วยนะคะ มีคนมาเยี่ยมแปลงเราบ้างไหมเอ่ย มีเลยนะคะเนาะก็ต้องดูด้วยนะคะ
ครับ
บันทึกการเข้าออกนะคะ มาตรการป้องกันความเสี่ยงต้องล้างมือก่อนนะก่อนเข้ามาสวนฉันนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีมาตรการตรงนั้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อแนะนำนะคะ ก็คือรายงานให้ผู้ดูแลการผลิตทราบในกรณีผู้ปฏิบัติงานเจ็บป่วย เพื่อตัดสินใจในการปฏิบัติการที่ไม่ให้เกิดการปนเปื้อนสู่ผลิตผลนะคะ นี่เป็นข้อแนะนำเนาะ ข้อ 7 สิ่งให้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่เหมาะสมแก่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ น้ำดื่มที่พักที่ร่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ จัดฝึกอบรม ถ้าเกิดว่าเรามีคนงาน อันนี้กรณี อันนี้จะเป็นข้อแนะนำนะคะ เราไม่ผ่านก็ได้ เราไม่มีก็ได้นะคะ ก็ถ้าเรามีคนงานเราก็ต้องอบรมให้เขาในเรื่องของทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติ การ ทำการปฏิบัติงานทุกอย่างนะคะ ในสวนอบรมให้เขานะคะ เจ้าของก็ต้องได้รับการฝึกอบรมด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ GAP อย่างนี้ แล้วก็ทั้งเรื่องการแปรรูปในเรื่องของการ ผลิต ให้ได้คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เก็บหลักฐานไว้ด้วยนะคะ ใบประกาศต่างๆ ให้เก็บไว้ด้วยว่าเราได้รับการอบรมแล้วนะคะ มาดูข้อ 7 ก็จบไปแล้วนะคะ
กลัวเผาบ้านไม่พอครับ
ก็ไม่ยากเลยเนาะ ไม่พอเลยเหรอคะ
ครับ
สุดยอดเลยนะคะ ไปทุกที่เลยใช่ไหมคะ ความรู้แน่นเต็มเอียดเลยนะคะ
ครับผม
ต้อง
นิสัยไม่ค่อยดีครับ
<laughs> นิสัยไม่ค่อยดีต้องไปอบรม
ครับผม
ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 8 แล้วนะคะ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะ บันทึกข้อมูลและการตามสอบ นะคะ กรณีแหล่งน้ำและพื้นที่ปลูกอยู่ในสภาวะเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ให้มีบันทึกผลการวิเคราะห์น้ำแล้วก็ดินด้วย อันนี้กรณีที่ผู้ตรวจนะคะ ผู้ตรวจมาตรวจแล้วเฮ้ยมีความเสี่ยงนะ ก็ต้องเอาไปตรวจแล้วต้องมีใบยืนยันว่าเราผ่านนะคะ จากห้องแลบห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองด้วยนะคะ มีบันทึกข้อมูลการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรทุกครั้งที่ใช้นะคะ อย่างน้อยให้ระบุชนิดพืช ชนิดสารเคมี วัตถุประสงค์ของการใช้ใช้ไปเพื่ออะไรนะคะเนาะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ มีแผนควบคุมการผลิตอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็บันทึก ทุกอย่างที่เราปฏิบัติในสวนนั่นแหละค่ะเนาะเหมือน GAP พืชอาหารทั่วไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้ในการทวนสอบย้อนกลับนะคะ อย่างเช่นว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เช่นพืชทุเรียนเนี่ยที่เราส่งออกไปประเทศจีนเนี่ย มันก็จะมีการ จีนเขาก็จะมีการสุ่มตรวจสารพิษตกค้างด้วยนะคะ ทีนี้เขาก็จะแจ้งมาว่าเนี่ยเลข GAP นี้เนี่ย ลง ใบ G เลข GMP นี้เลข GAP นี้เนี่ยเจอสารพิษตกค้างในผลผลิตสารนี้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 เขาก็แจ้งกลับมายังหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการก็ต้องกลับไป ทวนสอบย้อนกลับว่า ในแปลงนี้เป็นแปลงของใคร แล้วเราก็ต้องลงไปดูว่าทำไมเจอสารนี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเราทำข้อ 8 เราจดบันทึกไว้ อย่างดีเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สารนี้เลย เนาะ มันจะอยู่ที่ผมได้ยังไง มันจะเป็นเพราะผมได้อย่างไรในขั้นตอนการปฏิบัติในสวนได้อย่างไรเนาะในเมื่อผมจดบันทึกอย่างดีไม่มีสารตัวนี้เลยเนาะเราก็จะมาดูเล่มสมุดบันทึกอ่ะถ้าไม่มีถ้างั้นอยู่ในกระบวนการไหนกระบวนการที่โรงคัดบรรจุหรือเปล่านะคะเนาะโรงคัดบรรจุใช้สารอะไรโรงคัดบรรจุมีการจดบันทึกไหม ถ้าโรงคัดบรรจุก็ต้องจัดจดบันทึกเหมือนกันถ้าผ่านระบบ GMP ใช่ไหม ก็ไปดูก็เป็นตัวยืนยันได้ว่าเราไม่ได้ใช้สารตัวนี้นะคะเนาะการจดบันทึกก็ดีตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะวีโต้ได้นะคะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็8ข้อกำหนด ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ง่ายง่ายกว่าอินทรีย์อีกใช่ไหมคะ เนาะค่ะ8ข้อกำหนดแหล่งน้ำ พื้นที่ปลูกนะคะวัตถุอันตรายการทางการเกษตรที่ใช้ ข้อ 4 การผลิต เนาะให้ได้คุณภาพ การใส่ปุ๋ยใส่ยา การป้องกันกำจัดโรคแมลง ตรงนี้ข้อ 4 ข้อ 5 การเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวให้ได้ ในช่วงที่มีสารสำคัญให้มากที่สุด แล้วก็ ถูกให้ถูกสุขลักษณะเนาะไอ้ตะกร้าอะไรที่ใช้น้ำที่ใช้หลังไอ้ เก็บเกี่ยวแล้ว น้ำที่ใช้ในการล้างผลผลิต ต้องใช้น้ำที่สะอาดนะคะเนาะข้อ 5 แล้วข้อ 6 การเก็บเกี่ยวแล้วก็การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว รถที่ใช้ในการขนย้ายใช่ไหม ที่สถานที่เราเอาสมุนไพรของเราไปเก็บต้องสะอาดสารสัตว์ เลี้ยงอะไรห้ามมีสัตว์พาหะด้วยนะคะต่างๆ มาถึงข้อ 7 สุขลักษณ ส่วนบุคคลของเรา แล้วก็ของคนงานของเราด้วย ใครป่วยควรมาทำงานไหม ไม่ควรนะคะ การพ่นยาอะไรก็ต้องแมสปิดให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 8 คือการจดบันทึก ขอให้เราจดบันทึกด้วยนะคะ ในการปฏิบัติงานในสวน วันนี้ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากที่ไหนจดบันทึกด้วยนะคะ ใช้ปุ๋ย อะไรสูตรอะไร ใส่ไปต้นละเท่าไหร่อะไรอย่างไร ให้เราจดบันทึกด้วยนะคะ การใช้สารเคมีวัตถุอันตรายทางการเกษตรให้จดบันทึกทุกครั้งนะคะ เก็บเกี่ยววันไหนอะไรอย่างไรนะคะเนาะโอเค แล้วในเรื่องของ ขั้นตอนการรับรองแหล่งผลิตพืช GAP และพืชอินทรีย์นะคะ ทั้ง2ตัวเนี่ย ถ้าหลังจากที่เราสมัครแล้วก็จะมีผู้ตรวจเข้ามาหาเรา มาดูตาม8ข้อกำหนดนี้ว่าเราปฏิบัติตาม8ข้อกำหนดนี้ดีแค่ไหนอย่างไร ข้อไหนบกพร่องไหม ข้อไหน มีความเสี่ยง แหล่งน้ำมีความเสี่ยงไหม พื้นที่ปลูกมีความเสี่ยงไหม ถ้ามีความเสี่ยงเขาก็จะขอเก็บตัวอย่างไปตรวจวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ข้อไหนมีข้อบกพร่องเขาก็จะให้ปรับปรุงแก้ไขก่อน แล้วเขาก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำตาม8ข้อกำหนดครบแล้ว จดบันทึกก็มีอะไรก็มีที่เก็บสารเคมีเรียบร้อยอย่างดี เขาก็จะให้เราผ่านเนาะ พอผ่านเขาเข้าสู่คณะกรรมการ มีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง เขาก็จะต้อง present อย่างหนูมาตรวจหนูก็ต้อง present ว่าแปลงสมุนไพรนายกนายขอนายคอนายงอเนี่ยโอเค ถ้านายขออาจจะดูรู้สึกว่ามัน ตรงเนี้ยจุดเนี้ยคณะกรรมการเห็นว่ายังไง ตรงจุดเนี้ยเขาเหมือนจะไม่น่าจะผ่านนะ แต่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จมาแล้วเนี่ย ที่พักสมุนไพรของเขาเนี่ยดู ไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายภาพแล้วก็ให้คณะกรรมการดู คณะกรรมการเห็นว่าอ๋ออันนี้น่าจะได้ เขาก็จะมีความรู้กันเนาะอันนี้น่าจะได้งี้งี้งี้ก็ให้ผ่านก็ผ่าน เมื่อผ่านคณะกรรมการเสร็จแล้วนะคะ ก็ ผู้ตรวจก็จะโทรมาหาท่านว่าตอนนี้ผ่านแล้วนะ ให้มาเอาใบรับรองได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเนาะก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้น ไม่ใช่ว่าได้ใบรับรองแล้วเราจะไม่เข้ามาหาท่านอีกนะ เราจะมาตรวจติดตามอยู่นะคะ มาตรวจติดตามอยู่ว่ายังคงปฏิบัติตาม8ข้อกำหนดเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเนาะวันนี้เรื่อง GAP พืชสมุนไพรก็มีเพียงแค่นี้ท่านใดมีคำถามอะไรสงสัยจะสอบถามไหมคะ มีไหมเข้าใจกันหมดเลย โอ้โห สุดยอด <laughs> มันไม่ยากเนาะ
ถาม ถามบ้างค่ะ
ค่ะ มีไหมคะ พี่ไม่มีเหรอคะ
GAP เราขอทุเรียนได้แล้ว แล้วทีนี้เราปลูกกระท่อมเขาก็ต้องการ GAP เรารวม
เราก็ต้องไปยื่นสมัครใหม่ค่ะ
อ๋อเอาเป็นตัว
เป็นพืชกระท่อม
แต่ละชนิดพืช
ใช่ค่ะเนาะแล้วก็ต้องเป็นตัวนี้ด้วย ไม่ใช่เป็นเหมือนทุเรียนนะ ทุเรียนจะเป็นอีกมกสหนึ่งส่วนสมุนไพรจะเป็นอีกมกสหนึ่งคน
คนละเลข
ละฉบับกันใช่ค่ะ แต่การปฏิบัติก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ8ข้อกำหนดเหมือนกันนะคะ
มันเพื่อนที่ไหน
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าอยากได้ก็ต้องไปยื่นสมัครใหม่ อย่างที่หนูบอกนะคะ ก็ต้องมีใบสมัคร มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน
ไป
แล้วก็มีสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ
ขอแล้ว อ้าว
ต้องไปขอใหม่นะคะ เอาทุเรียนไปใช้แทนไม่ได้นะ ท่านใดมีคำถามสงสัยอีกไหมคะ ไม่มีเลยเข้าใจกันหมดนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอ้ใช้เวลาเกินไปเยอะเลยนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับฟังการบรรยายในเรื่องของ GAP พืชสมุนไพร นอกจากนั้นเราก็มีเอกสารมาแจกด้วย ท่านใดไม่เข้าใจอะไรสงสัยอะไรอย่างไรดูในนี้ได้เลยมี8ข้อกำหนดให้ท่านดูอย่างละเอียดนะคะ ข้อกำหนดหลักข้อกำหนดรองข้อกำหนดข้อคำแนะนำนะคะเนาะถ้าอย่างนั้นก็โอกาสนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์เข้าไปที่